สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแล้วครับ ฝันพี่เล็กครับ พี่เล็ก หลักกิโลเฮี้ยนครับ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ทุกอย่างโชคล้วนๆ ดวงล้วนๆ นะครับเนาะ งวดนี้พี่เล็กเพิ่นฝันเห็นไอ้พราหมณ์ครับ เพิ่นว่าบ่ฝันเห็นไอ้พราหมณ์มางวดหนึ่ง โอ้ บ่แม่นแหม เพิ่นว่าสองงวดแล้ว แต่ว่าเบิ่งคลิปบ่าวหน่องอยู่ที่บ่าวหน่องไปหลักกิโล เพิ่นว่างวดหั้นบ่าวหน่องคือบ่ได้ไป เพิ่นว่ารอเบิ่งอยู่ว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่า บ่าวหน่องบ่ได้ไป เพราะว่าบ่าวหน่องติดงาน แต่ว่าเพิ่นยังนำเลขธูปอันเก่าอยู่ เพิ่นว่ามันไปออกฮานอยบ่ เพิ่นว่า มันไปออกนอยบ่ เพิ่นว่ามื้อนั้น เลขธูปไอ้พราหมณ์สามโต เพิ่นก็เลยบอกว่า ถือว่าโชคดีไป เพิ่นว่า เพิ่นซื้อมาตลอดครับ เพิ่นซื้อมาซุมื้อ เพิ่นว่า บัดสิออกก็มาออก มาออกมื้อวาน เพิ่นว่าซี้นะ ดีใจนำนะครับเนาะ งวดนี้ครับ เพิ่นฝัน เพิ่นว่า หรือว่าเอื้อยบ่ได้ไปให้บ่าวหน่องไปหาบ่ เพิ่นว่าซี้นะ มาฝันเห็นมันเสย เพิ่นว่า แต่ว่าในฝันนั่นเด้อ เพิ่นว่า บักพราหมณ์น่ะ มานั่งอยู่เทิงหลักกิโล เพิ่นว่า บักพราหมณ์มานั่งเทิงหลักกิโล แต่ว่าแปลก เพิ่นว่า แต่ว่าแปลก ในเลขหลักกิโลนั่น มันบ่เห็น เลขหลักกิโลบ่เห็น บ่เห็นตัวเลขเลย ด้านหน้าด้านข้าง บ่เห็นหลักกิโล บักพราหมณ์มันนั่งอยู่ เพิ่นว่า พราหมณ์มันนั่ง แล้วมันก็เอามือมาวางไว้ด้านข้าง แล้วมันก็เอาขาหย่อนลงด้านหน้า มันก็แกว่งขาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก แต่ว่าแปลกใจ เพิ่นว่า มันบ่เห็นเลขที่อยู่หลักกิโลเลย ว่าซั่น บัดนี้ลาวก็ว่า ไอ้พี่เล็กเพิ่นก็เลยถาม เลขมันไปไสเบิด มันอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่า มึงบ่มาหากูจักเทื่อ เพิ่นว่า มึงบ่มาหากู เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลขมันก็อยู่นี่ล่ะ เลขมันบ่ไปไสดอก มึงไปไส มึงคือบ่มาหากูแหน่ เพิ่นว่า ก็เลยว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เออ กูก็มาหามึงอยู่ดอก เพิ่นเว้ากันนะ แบบเพิ่นเป็นหมู่กันไง เป็นหมู่กัน กูก็มาหามึงอยู่ตลอดแหละ เพิ่นว่า มาหาจั่งใด มึงบ่หา มึงบ่มาหากูเลย เพิ่นว่า ไอ้พราหมณ์ว่า บัดนี้ก็เลยว่า เป็นหยัง เครียดอยู่บ่ กูบ่เครียดดอก เพิ่นว่า บัดนี้พี่เล็กเลยว่า แล้วมานั่งหยังอยู่นี่ เพิ่นว่า แล้วมานั่งหยังเฮ็ดหยัง ก็กูมานั่งถ่ามึงล่ะ เพิ่นว่า กูมานั่งถ่ามึงล่ะ เพิ่นว่า พอบัดนี้ มึงสิมาหากูบ่ เพิ่นว่า เออ เดี๋ยวสิให้คนมาหาดอก เพิ่นว่า บัดนี้พอเว้าแล้วปึ๊บ เพิ่นก็ตีขา ตีขา ตีใส่เสา แล้วก็เอามือนั่นตบ ตบ ตบ ตบด้านข้าง พอบัดนี้เว้าแล้วปึ๊บ เออ เพิ่นว่า พอเฮ็ดแล้วปึ๊บ เพิ่นว่า เออ มึงว่ามึงสิมาหากู มึงก็มานะ เพิ่นว่า แล้วมึงให้ผู้ใดมา มึงก็บอกเด้อ ว่าซั่น พอบัดนี้เว้าแล้วปึ๊บ ก็หายไป เพิ่นก็ทำท่ากระโดด ทำท่ากระโดดลงจากเสา แล้วก็หายไป แปลก เพิ่นว่า โตเลขมันไปอยู่หัวเสา หม่องที่มันนั่ง มันนั่งทับเลขไว้ เพิ่นว่า มันนั่งทับเลขไว้ สมพอเพิ่นว่า ด้านข้างมันบ่มีเลข มันเอา เพิ่นว่า เลขมันมากองรวมกัน เลขนั่นมันมากองรวมกันอยู่หม่องที่บักพราหมณ์มันนั่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นว่าสมพอเลขหาบ่เห็น เพิ่นว่า มันนั่งทับไว้ เพิ่นว่า ก็เลยว่า คันมึงนั่งทับเลขไว้ปานนี้ ให้มันออกเด้อพราหมณ์เด้อ เพิ่นว่า กูสิซื้อเอาอีกคักๆ นี่ล่ะ ว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง เพิ่นก็มานั่งเขียนเลข เลขที่อยู่ในหลักกิโลนั่นล่ะ เพิ่นว่าแปลก เลขมันอยู่เฮียงกันเลยเนาะ เลขมันอยู่เฮียงกัน อยู่เทิงหัวเสาเลยเด้ อยู่หัวเสาแล้วก็อยู่หม่องที่ไอ้พราหมณ์เพิ่นนั่งนั่นล่ะ มันนั่งทับเลขไว้น้อง เพิ่นว่า เอื้อยสิซื้อตัวนี้ล่ะ ก็สิซื้อเลขที่อยู่ในเสานี่ล่ะ แต่ว่าก็สิรอเลขธูป เพิ่นว่าเดี๋ยวเอื้อยสิรอเลขธูป เดี๋ยวเอื้อยสิบอกมันว่า เดี๋ยวเอื้อยสิไปวัด เดี๋ยวเอื้อยสิไปบอกมันว่า สิให้บ่าวหน่องไปหา สิให้บ่าวหน่องไปแทน ให้บ่าวหน่องเป็นสื่อกลางในการไปหา บ่าวหน่องว่า เอ้ย บ่ยากดอก เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปขอเลขคือกัน ไปขอเลขคือเก่านั่นล่ะ ว่าซั่น เลขที่เพิ่นนั่งทับไว้เด้อครับเด้อ ก็เลข มีแต่เลขอยู่ในเสานั่นล่ะ มีแต่เลขอยู่ในเสานั่นล่ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขของด้านหน้า มันก็สิมี 5009 เนาะ 5009 แล้วก็ด้านข้าง อีกด้านหนึ่งมันสิเขียนว่า 35 35 แล้วก็ 5 เนาะ 35 แล้วก็มี 5 อีกด้านหนึ่งก็เขียนเป็น 51 แล้วก็ 41 โอ้ 5114 บ่ แม่นบ่ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ สิเป็น 51 กับ 14 เพิ่นว่าลองเบิ่ง ซื้อมันเลขนี่ล่ะ มันบ่ไปไสดอก เพิ่นว่า คือก็ว่าเดี๋ยวก็รอเลขธูปบ่าวหน่องอีกเทื่อนึง ว่าเลขมันสิตรงกันบ่ บ่แน่เด้ เพิ่นว่า พี่เล็กนะ เพิ่นว่าบ่แน่เด้ เลขธูปอาจสิตรงกันกับเลขเสาก็ได้ งวดนี้ เพิ่นว่ามันก็ออกมาแล้ว เลขนะ แต่ว่างวดนี้ เอาอีกก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่ามันก็เป็นความเชื่อ เลขสิเข้าบ่เข้าก็บ่มีผู้ใดบอกได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปเลขให้ แล้วก็เอาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันแม่นบ่ หลายๆ คนก็อาจจะฮู้ว่าเลขในหลักนั้นมันมีตัวใดแน่ ออกเรื่อยอยู่ครับ เลขหลักกิโลนี่ออกเรื่อย บ่แม่นว่าบ่ค่อยออกเด้ ออกอยู่ตลอดเด้ แต่ว่าสิพลิกหน้าพลิกหลัง หรือว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็บอกบ่ได้เนาะ เพราะว่าเลขงวดหว่างหั้นมันก็ออกอิหยังก็ 43 เนาะ 43 มันก็มีเลขอยู่ในหลักกิโลก็มี แต่ก็บ่แน่ครับ งวดนี้เฮาอาจสิมาได้รับโชคไปนำกันคือเก่า เพราะว่าพี่เล็กเพิ่นค่อนข้างจะฝันแม่น แล้วก็ฝันซื่อได้อีหลี เพิ่นว่า ยอม เพิ่นว่า บ่าวหน่องเอ้ย เอื้อยแล้วยอม เอื้อยบ่ค่อยฝันเห็นอันอื่นเลย แต่ว่าบักพามนี่ ฝันเห็นมันตลอด เพิ่นว่า ฝันเห็นตลอด จักเป็นอีหยัง ผู้อื่นมันก็คือบ่ไปเข้าฝันนี่ มันคือมาเข้าฝันแต่เอื้อยเด้ แต่ไอ้พามก็มาเข้าฝันบ่าวหน่องเรื่อยอยู่เด้ ก็เคยมาเข้าฝันเห็นบ่ ไปเทื่อแรกๆ เลยนะ ก็ถืก 905 นะ ฝันเทื่อแรก ฝันเทื่อแรกก็ให้โชคเทื่อแรกเลยคือ 905 งวดนั้น บ่าวหน่องก็ได้หลายเติบอยู่เด้ งวดนั้น เพราะว่าบ่าวหน่องช่วงนั้นบ่าวหน่องเป็นคนซื้อเลขหลาย มาหลังๆ มานี่ล่ะ บ่าวหน่องก็เลยลดๆ ลงแหน่ บ่ได้ซื้อหลายคือแต่กี้นะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ หลักกิโลผีอ้ายพามครับ มันนั่งทับเลขไว้ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง ถูกเลขไปนำกันครับ งวดวันที่ 1 เมษา 67 สวัสดีครับ